ขึ้นรถไฟครั้ง
ขึ้นรถไฟครั้งแรก
น่าจะน่าจะอยากเดิน อันนี้คือชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเด็กร้อง
ชั้นสอง
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับมาทำอะไรเอ่ย
ใช่ สถานีรถไฟหัวลำโพงเรากำลังจะเดินทางโดยรถไฟนะคะ
ไม่ได้มานานมากเลยโหนี่น่าจะขึ้นครั้งที่สองครั้งแรกนี่น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วไปขึ้นบ่อย
ใช่ ใช
มาทำไมก็ไม่รู้ไม่รู้ทำไมไม่ยอมขึ้นเครื่อง
่ เนี่ยพวกเนี้ยก็จะคิดว่าแบบนั่งรถไฟจะหัวเหนียวเหนียวเปียกเปียกร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเข้าใจไหม
มันเป็นไงอะไม่ มันเป็นไงอะ
มันสบายมาก
จริงเหรอแต่มันแบบก็ยังดูแบบเก่าๆอยู่นะเว้ย
จริง มันดูเก่าแต่ขึ้นไปรถไฟคือใหม่เลย
เหรอ
ได้เดี๋ยวรีวิวให้ด
อ่าเดี๋ยวเราไปดูไปดูเดี๋ยวูไปดูบรรยากาศข้างในก่อนให้ไปพาไป
เออ ไป
นี่นะครับมาดูเตรียมของนะโอ้โห
ไม่ต้องเฝ้า
แล้วดู
ปิดได้
ของเยอะมาก ขนของขึ้นรถไฟ <laughs> ปวดหัว ใช่ ตื่นแล้ว ขึ้นรถไฟตอนสองทุ่มนะครับตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเท่านั้นเองนะครับก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับดู ของเพียบ มีผู้ร่วมเดินทางนะครับน้องก๊อตนะครับน้องฝนนะครับ อ่าและคุณแม่ยายนะครับแม่กราบเฮ้ยแล้วเชอรีนด้วยบ๊ายบายเชอรีนบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะครับ เดี๋ยวมี พี่แกมและน้องแพรด้วยนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราเดินเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในชานชาลาที่ห้า
ใช
นะครับ
่
อ่าอุ้ยน้องเชอรีนไปด้วย จะพาเด็กเชอรีนนะครับมาครั้งแรกเลย
ขึ้นรถไฟครั้งแร
ขึ้นรถไฟครั้งแรก
ก
ขึ้นรถไฟครั้งแรกก็กี่ชั่วโมงนะตั้งแต่สองทุ่มจนถึง
หกโมง
กี่โมง หกโมงเช้าโอ้โห จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะเนี่ย
นอนเลยรถไฟนอน พาชลินนอนรถไฟชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งมันมีสองชั้นเหรอ
มีสามชั้น
มันมีสามชั้น
ใช่
รถไฟบ้านอะไรมีอะไรสามชั้น โอ้
ไม่รู้เรื่อง
รถไฟมีชั้นเดียวอยู่แล้วมันก็ชั้นหนึ่ง อ้าว อ่ะเชอรีน
ดูพ่อมันดูตื่นเต้นกว่าชลีนอีกนะเนี่ยกว่าลูกอีกนะเนี่ย
เป็นไงบ้าง อ่า นี่เดี๋ยวดูไปดูนะครับว่าเชอรีนเนี่ยจะอยู่ใน ขบวนรถไฟแล้วจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องไปดูกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน
นี่ก็คือรถไฟชั้นหนึ่งนะคะ ที่ไปได้จองเพื่อที่จะไปหนองคายกันนะคะ เราจะนอนที่นี่คืนนี้ เดี๋ยวรถไฟออกตอนสองทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะถึงที่นู่นตอนประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าค่ะ ถึงที่หนองคายเลยนี่
มีอะไรบ้างในห้อง
เขามีทีวีให้นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ดูได้แล้วหรือยัง มี จี พี เอส มีช่องหนึ่งช่องสองช่องสาม
มีบอลมากวันนี้มีแมนอยู่
เออต้องลองกดดูเนี่ยเขามีทีวีให้ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วถึงเวลานอนอะ
ข้างบนข้างล่างเนี่ยอันนี้คือสองชั้น
ใช่สองชั้นเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวถึงเวลานอนเดี๋ยวเขาจะมาทำเตียงให้ก็คือเตียงทางข้างบนแล้วก็เตียงข้างล่างให้เลย แล้วตรงเนี้ยก็จะมีที่แปรงฟัน อันนี้คือที่ชั้นหนึ่งมีแค่ชั้นหนึ่งเนาะก็คือมีที่แปรงฟันแล้วก็กระจกห้องก็จะเป็นห้องส่วนตัวปิดประตูแล้วก็ล็อกได้ด้วย
อ่ามีหมอนผ้าปู
ใช่เดี๋ยวเขาจะปูผ้าแล้วก็ทำเป็นที่นอนให้เลย
อ่า
นี่อันนี้ก็คือเบาะเอาไว้ลองนอน
ว้าว
ถ้ามาแบบสี่คนเนี้ยก็คือทำห้องเป็นคอนเน็กได้เลย
อ่า
เหมือนโรงแรมเลยอ่ะเขาก็จะคิดเตียงล่างประมาณพันห้าข้างบนประมาณพันสามเดี๋ยวนี้รถไฟเขาใหม่มากเนาะก็จะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ราคามันก็เป็นไปตามแบบ
บัตรเท่าไหร่ มันมีทั้งหมดกี่ชั้น
มีทั้งหมดสามชั้น
ตกลงมันมีชั้นเดียวหรือสามชั้น
มีสามชั้น รถไฟอะชั้นเดียวมันมีหลายเกรดราคาก็คือชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็ตรงกลางจะมีห้องทานข้าวด้วย
อ่า อืมชั้นสาม่นี่ราคาเท่าไหร่อ่ะชั้นสามมีห้องนอนปะ
ใช ชั้นสามน่าจะไม่นอน
อันนี้คือชั้นหนึ่ง
นอนไม่ได้ใช่อันนี้คือชั้นหนึ่ง
อ่า เฮ้ยเด็กร้อง
ชั้นสองชั้นสองก็จะนอนได้รู้สึกชั้นสามจะอีกขบวนหนึ่งนะ ตอนนี้รถไฟก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะออกตรงเวลามากก็คือสองทุ่มเนาะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณสามทุ่มครึ่งเขาก็จะมาทำเตียงให้เรานะคะแล้วก็นอนได้เลยตอนนี้ก็นั่งเล่นไปก่อน
แต่เรียนมีที่กินข้าว
เชอรินกินข้าวเพลินไหม
อยู่ได้ไหมลูก
เพลินไหม เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเปิดประสบการณ์การนั่งรถไฟแบบใหม่ไม่ลำบากไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
จัดเตียงไหมคะอ้าว
เขาจะจัดยังเขาจะจัดยัง
น่ารัก
มีอะไรจะพูดไหมคะ
เดี๋ยวกำลังจะไปดู ชั้นสองค่ะ
อ่าเออเดี๋ยวจะเดินตามไป
อ่า
รถไฟมีกี่ชั้น
ลุ้นกี่ชั้นอะชั้นบนกับชั้นล่าง
ชั้นเดียว รถไฟบ้านอะไรมีสองชั้น
ไปแบบชั้นสองไงคะที่มันเป็นม่านเปิดปิดนะคะเป็นม่านรูดวันนี้นอนม่านรูดสนุกไหมชาลีน
ร้องตลอดเลยอยากเดิน
เหรอ
น่าจะน่าจะอยากเดินแต่ว่าวันที่ไปจองก็คือเขามีคนจองแล้ว แทน
สลีนหยิบอะไร
พี่ไม่รู้ว่ามันไกลไม่งั้นแม่จะได้เดินไปแล้ว
เออสลีน
โอเคเดี๋ยวไปเดินตามไปพี่แกม
บ๊ายบาย
เชลินเชลิน ตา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 ดัดพูดดิ พูดตาดัดตาอ่ะพูดเลย
ทำห้องเรียบร้อยแล้ว
ทำห้องเรียบร้อยแล้วเขามาทำห้องแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แต่ของเราเยอะเกินไป อ่ะชลินพูด
เตรียมตัวนอนนะ
เออ เออ
เตรียมตัวนอนนะ
ชลินชอบไหม เอออ่ะพูดแล้วเออ
เตรียมตัวนอนยัง
เตรียมตัวนอนแล้วเดี๋ยวเราปิดไฟตรงนี้ก็จะมืดเลย
เดี๋ยวไปแล้วขึ้นไปนอนข้างบน
แล้วฟ้าก็จะขึ้นไปนอนข้างบนแล้วมามีก็จะนอนกับชลินข้างล่างแต่ชลินจะนอนไหม <laughs> ดูสิ ยังซ่าอยู่เลยเนี่ย ฮะ ยังซ่าอยู่เลยเนี่ย ฮะ ฮะรถมันโยกเนาะ
อย่าร่วงอีก
เดี๋ยวหงายท้อง อ่ะคุยอ่ะคุยหน่อยแล้วอ่ะพูดพูดแล้วพูด อ่ะ <laughs> พูดได้แค่เนี้ยเอ๊ะ แล้วเราก็จะว้าไปอีกทีนะคะตอนเช้าเลย
เชอรี่นอน
นี่ชลินนอนแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ว้าไปอีกทีตอนเช้าถ้าชลินดื้อมากหมามีจะพาชลินขึ้นไปนอนกับป๊าข้างบน
ไม่เอาป้าไม่นอน ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปเชอรี่บ๊ายบายก่อน
บาย
เจอกันพรุ่งนี้ เชอรีนคึกมากไปแล้วนะ เชอรีน Wash your hand ยิ้มหวานหวานที่นึงเชอรีนขา ดูเด็กคึกเด็กคึก อะไรลูก ดูเด็กคึกมาก ว้าย เอ๊ะ ไป โอ้ย
ถึงแล้วเย็นเนาะอากาศเย็นๆเนาะ
แม่เดียว เย็น
ตอนนี้กำลังรอรถตู้อยู่รถไฟมาเทียบชานชาลาปลายทางก็คือหนองคายเรียบร้อย
ถึงหกโมงสามสิบ
ใช่
ออกสองทุ่มก็สิบชั่วโมง
อืมประมาณสิบชั่วโมงได้นอนไหม
ได้นอนนิดหน่อย
<laughs>
ได้นอนหลับปุ๋ยเลย
ฉึกฉักฉึกฉักตลอดทางเลย
เน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ
<laughs>
ผู้ร่วมแก๊ง
ใช่ผู้ร่วมแก๊งผู้ร่วมแก๊งคะบ๊ายบายค่ะ
ขบวน
เด็กเด็กถือกระเป๋า
<laughs>
ไปวันนี้ก็จบคลิปของการขึ้นรถไฟนะครับพาเชอรีนขึ้นรถไฟอัปเดตสถานการณ์
เดี๋ยวเราไป บึงกาฬต่อ
อืมรถไฟเคลื่อนขบวนพอดีเลย นี่ อัปเดตสถานการณ์ว่ารถไฟตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาตอนนี้รถไฟชั้นหนึ่ง ไปแล้ว ใครที่แบบไม่มีสมาธิในการนอนเห็นอะไรนิดหน่อยไม่ได้นี่ไม่ควรมานะ
ไม่ได้นอน
มันจะไม่ได้นอนเอาแล้วบางบางคนเมารถไฟ ก็ต้องเอาพกยาแก้เมา
แค่เมา
มาด้วยนะครับแต่ถ้าใครเมาค้างก็ ไม่ได้อ่า
แต่ถือว่าโอเคนะมันก็
ไปแล้วบ๊ายบาย ชุ่มโอ้โห ฉากสวยเลย เยี่ยมเลยนะครับ อ่ะลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย